สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์น่ารู้กับคุณครูชมพู่ วันนี้คุณครูชมพู่และพี่เปรอะจะไปแคมปิ้งกัน แต่เอ เรายังไม่ได้เตรียมอาหารไปกันเลยค่ะ เด็กๆจะต้องช่วยคุณครูชมพู่ตามหาอาหารที่จะไปแคมปิ้งด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะออกเดินทางกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะวันนี้เราจะมารู้จักกับจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ กันค่ะ เด็กๆเห็นจำนวนตัวเลขเหล่านี้ไหมเอ่ย อ่า จำนวนตัวเลขเหล่านี้นะคะ เริ่มจากจำนวนนับที่ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ แล้วหลังจากตัวเลข สิบเอ็ด นับต่อไปคือเลขอะไรคะเด็กๆ สิบสอง เด็กๆมานับพร้อมคุณครูเลยนะคะ สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เราไปดูกันสิคะว่าสามารถเขียนเป็นตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้อย่างไร การเขียนและการอ่านตัวเลขแสดงจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เรามาดูกันสิคะว่า สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือได้อย่างไรบ้าง เด็กๆเห็นกรอบสี่เหลี่ยมสองกรอบนี้ไหมคะ กรอบแรก คือสีน้ำเงินมีอยู่ด้วยกัน หนึ่งสิบ และกรอบที่สองก็คือ หนึ่งหน่วย สามารถอ่านได้ว่า หนึ่งสิบ กับ หนึ่งหน่วย ก็คือ สิบเอ็ด ต่อไป หนึ่งสิบ กับ สองหน่วย ก็คือ สิบสอง หนึ่งสิบ กับ สามหน่วย สิบสาม หนึ่งสิบ กับ สี่หน่วย ก็คือ สิบสี่ นั่นเองค่ะเด็กๆอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ หนึ่งสิบ กับ ห้าหน่วย ก็คือ สิบห้า หนึ่งสิบ กับ หกหน่วย ก็คือ สิบหก หนึ่งสิบ กับ เจ็ดหน่วย ก็คือ สิบเจ็ด หนึ่งสิบ กับ แปดหน่วย ก็คือ สิบแปด เด็กๆอย่าลืมสังเกตตัวเลข ที่เขียนทั้งฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือด้วยนะคะ ว่าเขียนอย่างไรบ้าง ตัวเลขต่อไป หนึ่งสิบกับเก้าหน่วยก็คือสิบเก้าและตัวสุดท้าย สองสิบกับศูนย์หน่วยก็คือยี่สิบนั่นเองค่ะ เอ๊ะ เด็กๆคะ เราเจอน่องไก่ที่จะไปแคมปิ้งแล้วค่ะ เรานำไปใส่ไว้ในกระเป๋าก่อนนะคะ เรามารู้จักหลักสิบและหลักหน่วยกันค่ะ มีมะนาวสิบสี่ลูก แบ่งออกเป็นสองกอง กองที่หนึ่งจัดแบ่งเป็นกลุ่มสิบได้หนึ่งกลุ่ม กลุ่มสิบหนึ่งกลุ่ม เรียกว่าหนึ่งสิบ กองที่สองเหลือสี่ลูก ส่วนที่เหลือสี่เรียกว่าสี่หน่วยนั่นเอง มะนาวสิบสี่ลูก ตัวเลขสี่คือหลักหน่วย เป็นหลักที่อยู่ทางขวาสุดของเด็กๆนะคะ ส่วนตัวเลขหนึ่งก็คือหลักสิบ เป็นหลักที่อยู่ถัดจากหลักหน่วยไปทางซ้าย เรามาดูตัวเลขแสดงจำนวนสองหลักกัน ไหนเด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่า มีตัวเลขตัวไหนบ้างคะ ที่อยู่ในหลักหน่วย ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า เก่งมากเลยค่ะ ตัวเลขที่อยู่ทางด้านขวาสุดนะคะ เรียกว่าหลักหน่วยนั่นเอง แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่ามีตัวเลขตัวไหนบ้างที่อยู่ในหลักสิบ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือตัวเลขที่อยู่ถัดจากหลักหน่วยไปทางซ้าย เรียกว่าหลักสิบนั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเราเจออะไรเอ่ย เราเจอมะเขือม่วง เรานำมะเขือม่วงไปไว้ในกระเป๋าก่อนนะคะ เด็กๆรู้จักเลขโดดกันไหมเอ่ย อ่า เด็กๆจะได้รู้จักเลขโดดนะคะ และค่าของเลขโดดในแต่ละหลัก เด็กๆดูตัวเลขด้านบนเลยค่ะ ตัวเลขที่เด็กๆเห็นตั้งแต่ตัวเลขศูนย์จนถึงตัวเลขเก้านะคะ เรียกว่าเลขโดด อ่ะ และเด็กๆดูนะคะ มีหัวใจอยู่สองกอง หัวใจสองกองนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นกองละสิบดวง สิบบวกกับสิบรวมเป็นยี่สิบ เก่งมากเลย ซึ่งยี่สิบเนี่ยเป็นเลขจำนวนสองหลักนะคะ ศูนย์เนี่ยเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับศูนย์ สองอยู่ในหลักสิบใช่ไหมคะ เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักสิบก็มีค่าเท่ากับยี่สิบนั่นเอง เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ เด็กๆเห็นเห็ดสองกองนี้ไหมเอ่ย เห็ดกองที่หนึ่งเนี่ยมีทั้งหมดสิบใช่ไหมคะ รวมกับอีกสามเป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบสาม สิบสามเป็นจำนวนสองหลักใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นตารางไหม มีหลักสิบกับหลักหน่วย เด็กๆว่าหลักหน่วยเนี่ยเป็นตัวเลขตัวไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ นั่นก็คือเลขสามนะคะ สามเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับสาม ส่วนหลักสิบนั้นก็คือตัวเลขหนึ่งนะคะ หนึ่งเป็นเลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากับสิบนั่นเอง เด็กๆคะ เราเจอของชิ้นที่สามแล้วนั่นก็คือกล้วยนั่นเอง เราจะนำกล้วยใส่กระเป๋าแล้วไปแคมปิ้งกันค่ะ เรามาเปิดกระเป๋ากันดูสิคะว่า วันนี้เราได้อะไรกันมาบ้าง พี่เปรอะเปิดกระเป๋าเลยจ้า โอ้โห ได้กล้วย สิบคะแนน ชิ้นที่สอง มะเขือม่วง อีกสิบคะแนน และชิ้นสุดท้าย น่องไก่ อีกสิบคะแนน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้ตั้ง สามสิบคะแนน เด็กๆเก่งแบบนี้ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ คุณครูและพี่เปรอะต้องขอตัวไปทานอาหารแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ